คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมีอีกหนึ่งข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการ ห้าจี มาฝากกันค่ะ ซึ่งทาง True ห้าจี เครือข่ายอัจฉริยะนะคะ ครบสุดครอบคลุมที่สุด เพราะว่าครบถ้วนทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศค่ะ วันนี้สามารถทดลองใช้ฟรีได้แล้วนะคะ ย่านใจกลางเมืองแต่ละจังหวัด ซึ่งปัจจุบันก็มีผู้ใช้จริงทั้งดารานักแสดงแล้วก็เหล่า top IT influencers ในไทย ซึ่งวันนี้เรามีรายงานพิเศษมาฝากกันด้วย เดี๋ยวไปติดตามเพิ่มเติมกันเลยค่ะ
บริษัท True Move H Universal Communication จำกัดหรือ ที ยู ซี บริษัทในเครือ True ผู้ชนะการประมูลคลื่นความถี่เพื่อกิจการโทรคมนาคม ย่าน สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ ชำระค่างวด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ล้านบาท และวางหนังสือค้ำประกันจากสถาบันการเงินหรือแบงก์การันตี พร้อมรับใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ ได้อย่างเป็นทางการ และเปิดสวิตช์ ห้าจี แล้ว ด้วยวิสัยทัศน์ True ห้าจี อัจฉริยภาพสู่โลกใบใหม่ที่ยั่งยืนของเรา เพื่อนำอัจฉริยภาพของ ห้าจี มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อคนไทยและประเทศไทย นายสฤษดิ์จินสิทธิ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ True Corporation เปิดเผยว่า สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม True ห้าจี เปิดให้บริการเครือข่ายอัจฉริยะ ครบสุด ครอบคลุมสุด เพื่อทุกดิจิทัลไลฟ์สไตล์ พร้อมใช้แล้ว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย และ True ได้คลื่นที่ดีที่สุด และคุ้มค่าที่สุดตามแผนที่วางเอาไว้ ย้ำภาพความเป็นผู้นำเครือข่ายที่ดีที่สุดของกลุ่ม True ที่มีคลื่นครบสุด และครอบคลุมถึง เจ็ด ย่านความถี่ โดยเฉพาะย่านความถี่ต่ำที่หลากหลายมากที่สุด และมีแบนด์วิดท์มากที่สุด นอกจากนี้เหล่าดารานักแสดงและ top influencers ในประเทศไทยได้ทดลองใช้จริงแล้ว ต่างก็ประทับใจในประสิทธิภาพ เครือข่ายอัจฉริยะอย่าง True ห้าจี เป็นอย่างมากครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนุ่ยสวัสดีค่ะน้องซี
เป็นยังไงกันบ้าง สาวสวยฝั่งซ้าย
ตาเลยค่ะ
เธออยู่ที่แยกอโศกนะครับ อยู่บริเวณไหนของอโศกครับตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะจะอยู่แถวเอ่อซอยสิบถึงซอยสิบสอง
ส่วนปาละพีตอนนี้อยู่ที่สามยอด
ใช่แล้วนี่ไงคะสามยอดสาม
หน้า เอ็ม อาร์ ทีใช่ไหมจ๊ะ
สามร้อยยอดเลยเหรอคะ
ยอด ไม่ใช่
อยากถาม speed ก่อน speed ที่ test เป็นยังไงกันบ้างครับ
ดีมากเลยได้ถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด
ดีมากนะ
เลยดาวน์โหลด เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดเอ็มบี
เยี่ยมเลยนี่
พี เอส ค่ะ
ไม่อยากจะคุยตรงสกายวอล์กสาทรแตะพันจ้าหนึ่งกิกะบิตเลย ฝั่งอโศกเป็นไงบ้างซีฉัตรประวี
ตรงนี้ของ test สองสามรอบค่ะ ก็คือไม่เคยตกกว่าเจ็ดร้อยเลย ก็คือประมาณแบบเก้าร้อยถึงพันมีพันกว่าๆด้วยนะ
โอ
สุดยอด
โอ้
้
มากเลยค่ะ
โหเยี่ยมเยี่ยม
คือเมื่อกี้ข้ามไปตรงข้างหน้าเทอร์มินอลดีมาก
ถือว่าเป็น speed ที่ดีมากในช่วงเรียกว่าแรกแห่งยุคสมัย ห้าจีนี้
อืมใช่ค่ะ
พี่พี่พี่เราเรามาเป่ายิงฉุบกันไหมเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าเราวิดีโอคอลกันยางเยงยาวปากกระเป๋าเยง
อ่าไปยิงฉุบได้อ่ะ ยิงชุบ
อุ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่พอดีกันพอดีกัน
เป็นคนที่เป่ายิงฉุบโกงคนอื่นเขาออกก่อน
ไปชักออกทำไมละปาละพี
ขอโทษค่ะ
ไม่ดีเลยเหรอห้าจี
เอาเป็นว่า
ทำให้เราเถียงกันไวมากเลยอะเถียงกันจะไม่รู้จะเถียงไงก่อนละ
ความรู้สึกไร้ delay มันเริ่มมาแล้วดังนั้นชูให้คุณผู้ชมดูอีกทีนะ เราชูเสร็จแล้ว True ห้า จี ทีเอ้าฟังให้ทันนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งชูเลย นี่ โอ้โห
โหไม่มี delay เลยค่ะ
นี่สังเกตดูนะครับ
ไม่มีจริงๆ
วันนี้ทั้ง
นอกจากนี้จุดเด่นของ True ยังอยู่ที่พันธมิตรชั้นนำทั้งในประเทศและระดับโลก อย่าง China Mobile ตลอดจนความเป็นผู้นำด้านดิจิทัลเทคโนโลยีที่มีโซลูชันและเทคโนโลยีอัจฉริยะทั้ง เอ ไอ Robotics Deep Data Analytics และ Smart ไอ โอ ที ที่จะดึงอัจฉริยภาพในตัวคนไทยทุกคนเพื่อสร้างโลกใบใหม่ที่ยั่งยืนไปด้วยกัน